สวัสดีครับ ผมก็นายราชซันเดย์ดำเนินรายการวันนี้ จะมาเล่นเกมคลายร้อนกันนะครับ ก็ ยูกิโอภาคหาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ วันนี้จะมาใน part ที่2ในโหมด แคมเปญนะไม่ใช่ camping นะครับ <laughs> ไอ้นั้นมันผมตั้งชื่อผิด เราก็มาโหลด save กัน yes yes ดิอ๋อลืม ก็พอดีมันร้อนมากครับ อาจจะมีเสียงแทรกหน่อยครับนั่นก็คือรายการไทยไฟท์ หรือมวยไทยนั่นเองนะฮะ แคมปิ้งดิแคมเปญ <laughs> ก็ การ์ดผมจะกากหน่อยเพราะว่าเกมนี้ผมไม่ได้เล่นในคอมตั้งโต๊ะนะ ผมเล่นในโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กจะมีแบบการ์ดที่ผม เล่นแม่งทั้งวันอะ เล่นในโหมด free duel ป่ะ หลังจากที่เราสู้กับซีมอนซู ซีมอนซูอะไรวะมูรันใช่ปะก็ให้ไปที่ดูกราวนะฮะ duel ground กากแม่งกากมากไม่รู้ว่าไอ้ part นี้มันจะชนะไหมเพราะว่ามันจะให้ต่อสู้รวดเลย แล้วก็อันสุก็จะสู้กับเราด้วยครับ ไม่ต้องเครียดครับอันสุแม่งการ์ดกาก เดี๋ยวดูการ์ดใหม่ๆดู เราจะได้อะไรมา โอ้ซิมินเอล โน้ตบุ๊กไม่มีนะเนี่ย เอาการ์ดแบบกากออกเลยว่ะ เอาการ์ดนี้มาแทน เย้ คืออาซิมินเอลนั่นเองนะครับ ก็เป็นการ์ดที่ยูกิชอบใช้ใช่ไหมล่ะ เสียงก็เหมือนเดิมฮะแม่งดังเกินเสียงผมสู้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะใส่หาเสียงมาใส่เพิ่มแล้วกัน ติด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 วูอาซิมินเอลอยู่ดีมาเลยอะ เอ้ยผมลองแกล้งมันดูดีกว่า แกล้งความแล้วโจมตีอะซันยูเรนัสซันยูเรนัสยูเรนัสดีกว่า ก็ระบบนี้ก็จะมีระบบ ไอ้ดาวเคราะห์น้อยนะฮะ ว่าจะแพ้ทางหรือไม่แพ้ทางอะไรอย่างเงี้ย ดูเพลินนะไม่ต้องเครียดครับคลายร้อนเอาแต่แม่งร้อนชิบหายอาบน้ำมา4 ครั้งเลยนะวันนี้ ดู การแม่ง โบ๊ะ ไปแล้วครับ1,000เต็มๆฮะ เสียงโง่ครับ แล้วเราก็จะได้โจมตี แบบโดยตรงอีกเอาดีปะล่ะ ไฟ แมลง ไหไม่มี ชิบหายละ สัตว์ก็ไม่มีเอาแมลงไปกินก่อนแล้วกัน จูปิเตอร์เนปจูนนี่หว่านะ โจมตีแม่งไม่เหรอครับแม่งกาก ไม่ต้อง ไปแคร์ life point เรา เสียข้าวโง่ไปมึง ซิมเอล เดี๋ยวพาร์ทนี้ผมโชว์ซิมเอลก็ได้ สักตาเนาะ บางละจานบางละจานบางละจานเฮ้ย โถ่ เอาอสูรไปแดกก่อนไหม เด็กแม่งกากครับแต่ว่าเมียเซมินเอลค่อยดูหน่อย เดี๋ยวผมโชว์แล้วกัน อันนึงต่อสู้แบบ 3D สู้กับ แมงป่องดินเอ้ยไม่ใช่ดิอะไรวะตะขาบดิน ก็อย่างที่รู้ครับ กราฟิกแม่ง เชี่ยมาก ดู พอรับได้หน่อย ไอ้เหี้ยนี่อะไรก็ไม่รู้หน้าแม่งโคตรเดือแล้วยิ้ม เห็นป่ะฮะ ตัวแบบ ฟันโลด้า ดิ้นเลย ถ้ามีเสียงนี้จะหนุกกว่านี้เนี่ย ก็พานี้มันจะให้ ต่อสู้ กับชาวเมืองอีกประมาณสัก3หรือ2เนี่ย เผลอๆได้สู้กับโจโนอุจิต่างหาก มือข้างขวาไว้แฟบฮะ นี่ครับไม่ต้องเครียดมากดูมัน3,900แล้ว เพราะว่าอันสูเขาจะไม่มีการ์ด ที่ พันขึ้นนะฮะ ฟิวชั่นแม่งก็ไม่ฟิว อสูรเนี้ยเหรอเนี่ยอสูรลงรวมกับอสูรดิ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยมือซ้ายกับมือขวา มือซ้ายชนะ <laughs> เนี่ยไม่ต้องเครียดมากโจมตีแม่งเลยเว้ย มันไงแม่งนอนชาเขียวชิเมโจได แดกไป พระเอกเราครับ อาจจะเป็นการ์ดที่พลังมากที่สุดในเด็คของผมในตอนนี้ก็ได้ ร้อนมากครับ ปกติมันจะเล่นเร็วกว่านี้นะแต่ว่าเล่นในคอมผมไม่ได้ปรับไง ตอนเวลาลงอะในโน้ตบุ๊กผมจะคูณ2โอ้ เละแล้วครับไม่ต้องพูดมากฮะ แดกแม่ง ตอนนี้บัวขาวบอประมุขกำลังจะต่อยแล้วนะฮะ พอดีเลย550ไอ้ฝรั่งเจอบัวขาวนี่เละแน่ครับอ๋อยูวินละ เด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  โอ้แรงเอสเลยอะ การ์ดผมว่ามันได้กากแน่เลยการ์ดจากอันสวย Go to talk to some อ่านไม่ทัน นี่ฮะเราก็จะสู้กับชาวเมืองคนที่หนึ่ง คือไอ้แก่ลุงเริงครับคนนี้ชื่อลุงเริง <laughs> เงียนโว้ยเงียน ลุงเงียนผมจัดไป เดี๋ยวดูดิครับการ์ดใหม่ได้อะไร โอ้ ปิงทะเล ไม่ต้องเอาเข้าหรอกกากมาก เฮ้ยเร็วดิช้าว่ะ ร้อนอยู่ นักรบ อันเดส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 นักรบโอ้ ไม่ได้ครับพลาดไม่ได้ชาวเมืองแม่ง คนแรกน่าจะฟิวชั่นเป็นนะ เอาไงดีวะ ศูนย์ศูนย์จะได้โอ้ เสียเลยอะ จูปิเตอร์ดีกว่า ร้อนร้อนร้อน ก็ นักรบ เอ้ยถ้ามีสัตว์นี่ เฮฟวี่ร้อนได้เลยเนี่ย มา นี่ครับผมว่าได้นะ ฟิวชั่น นี่เป็น หุ่นยนต์จงอย มาร์กแล้วกันมาร์ก V11 เนี่ยหายถ้ามีการ์ดใบเมื่อกี้นี่สุดยอดเลยฮะ ผสมได้ตัวปีศาจวัว เร็วดี ไม่ฟิวชั่นเลยวะ หรือว่าจะเป็นชาวเมืองคนที่สอง โอ้โหมันตั้งรับสุดยอดจริง นางฟ้าแต่ไม่นางฟ้าผสมอะไรวะมั่วละ นางฟ้า ต้องตั้งรับครับแกล้งแม่งกัน เราจะแกล้งครับ ให้มันนึกว่าตัวเรามันกาก ให้แม่งโจมตีมาแล้วก็สวนกลับ วิคคิดมิเรอร์ ไปเลยไซเบอร์สโลเดอร์ โอเค ก็ราบรื่นนี่ครับ แต่ว่าพอชะเมือง 2-3 นี่ผมไม่แน่ใจว่าจะชนะป่ะ นั่นบอกแล้ว แตก แตก โดนซ้ำแน่ ตานี้มึงไม่รอดแน่ แบ็ค เฮ้ย การนี้อะไร This Pedam Extra Power to Dark ให้พวกปีศาจอะ ก็ได้เป็น เอาเดี๋ยวให้ฟิวชั่น กลายเป็น นี่ครับอัศวินลูกตุ้มไฟ โชว์ไหมโชว์ไหมครั้งนี้โชว์ไหม ไม่เอาดีกว่าเสียเวลาครับ กูบอกว่ามึงไม่รอดแล้วสโรเดอร์ ผมเชื่อว่ามันโอ้โห 1,600 พอดีเลยเนี่ย ดู <laughs> พอดีเลยอะ ผมว่าแรงเอสไม่น่าได้นะ ยูวิน ตอนนี้ครับชาวรัสเซียจะโดนบอประมุขต่อยแล้วโอ้แรงเอส ลุงเริงแพ้ผมแล้ว ตายไปเป็นเงียนนะ เงียนโว้ยเงียน ก็คือไอ้หนุ่มมีสิวฮะ อ้าวดูเอลดี ดูมีสิวเงียนจน การ์ดใหม่สัตว์เลื้อยคลานไม่เอาครับ ผ่าน สัตว์เลื้อยคลานนี่ผสมกับตัวอื่นยากมาก พอๆไอตัวน้ำเลย เอ้ยไม่ใช่เลย อันเดสอะ อสูรก็ยาก วันนี้เราก็อยู่กับชาวเมืองคนที่สองกันแล้ว ไดโนเสาร์ น่าจะมี นางฟ้าบอกนี้น่าจะได้ตัวดีๆนะ น่าเสี่ยงน่าเสี่ยง ว่าละโอ้ยเสียฟรีเลย พลาดละ ตัวนี้ สมมติตัวอื่นได้ตัวดีๆแล้ว ว่าแล้ว อู้1,000แล้วครับ เริ่มมีระดับแล้ว การ์ดของเขาเริ่มมีระดับแล้ว ไม่เบาเลยไอซิว พูโตไป เราจะเอายายปอบฮะ แดกแม่ง น้ำ นี่เลย ไดโนเสาร์บวกกับตัวนี้น่าจะได้เป็นตัวนั้น เย้ ไดโนเสาร์ปืนกล บอกมั่วมาละอยู่เลยนะจะไป เลยครับยายปอบ โอ้ เดี๋ยวมัน ไอ้นั่นนี่วะคิดอะจำจนคิด ตอนเกษียณแล้ว โอเค เร็วดิ อ๋อ มาอีกแล้วเหรอใส่ให้ยายปอบได้ป่าวะ นักรบ ไม่เอา ขอแค่ ยายปอบลองดิ โอ้ ยอดหูยายปอบกู เนี่ยเรากดมันได้แล้ว จำจนคิดบนตอนเกษียณเนี่ย โอเค เฮ้ยนั่นแหละ เฮเวลอสครับเรียบร้อย เราชนะแน่ครับตานี้ ปึ๊บเฮเวลอสครับ ชื่อมันอีกชื่อหนึ่งเดี๋ยวผมช่วยเรียกแบบนี้ มึงไม่ได้เกิดละ แดกแม่ง การเมื่อกี้แม่งโกงนะ แต่เอาน้อยแต่แม่ง1,600เลย แต่ว่าต้องแลกด้วยกันพลังตั้งรับอีกศูนย์ โอ้ยนิดเดียวเอง ก็ ต่อเลย อีก300เอง อ้าวไม่สู้ละ มันโดนกดแล้วครับมันไม่รอดละตานี้ พืชนางฟ้าไม่ไหวไม่ไหวไม่กล้าเสี่ยง นี่ครับเอานักรบแตงกวาดีกว่า โอ้น่าอยู่เลยอยู่เลยนะด้วย เนี่ยผมโชว์ไม่ได้ต้องโชว์ อยากเห็นเหมือนกันผมยังไม่เคยเห็นเลย สู้กับแมลงเหี้ยครับแมลงเชี่ย เปื่อนสนามประลองนี้ป่ะ ถ้าแบบอยู่ดีๆมาสู้กันดิ แบะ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 น่ารักว่ะ ชิ้นนี้น่าเกลียด แดกแม่ง แดกแม่งเลย โอ้โหเป็นไงเป็นไงโลกร้อนไหมล่ะ เจ้าของยังเล่นยังร้อนเลย อ่ะ ปิดด้วยเนี่ยแล้วกัน ชิบหาย บัวขาวเล่นเป็นชุดเลยรัสเซียล่วงแล้ว แตกด้วย คิวแตกโอ้โหจริงๆน้องดันดำ .com วีแรง หน้าเป็นไงหน้าหยิกหน้างอเลย สุดท้ายเราก็จะเสือ ชาวเมืองคนสุดท้ายผู้อาวุโสที่สุด เก่งที่สุดอะพูดง่าย โอ้แม่ง ยอดบอประมบ อุ๊ยนี่แหละ เตา กูเบื่อไดโนเสาร์อะ นี่เลย ก็หนักขึ้นเรื่อยๆครับ อันนี้เขาจะฟิวชั่นน่าจะมีการ์ดประมาณ 1,500 ขึ้นอะ